ครับตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าฮิตาชิแบบ กึ่งอัตโนมัตินะครับสองถังนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการของมันนะครับว่า ตอนใส่ผ้ากับไม่ใส่ผ้า ถังปั่นหมาดมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมเอาผ้าใส่ถังดูนะครับ นะครับ เพราะว่าอาการนี้มี มีบ่อยครับทีนี้เราอาจจะแก้ไม่ตกนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับเราไปปั่นหมาดกันเลยนะครับอตอนนี้มีผ้านะครับ เอาผ้าเข้าไปใส่ในถังแล้วนะครับ นะครับผ้าใส่ถังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปั่นหมาดดูนะครับ อ่าไม่เขย่าเลยนะครับ อ่าไม่เขย่าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาผ้าออกนะครับ อ่าปั่นมาเอาเอาเอาน้ำออกโน่นเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาผ้าออกแล้วทีนี้เราจะมาปั่นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอาการแบบนี้มันมาจากตัวไหนนะครับ อ่าตอนนี้ เราผ้าออกแล้วนะครับ เอาเราจะปั่นหมาดนะครับถังจะแกว่งและเขย่า อย่างรุนแรงและบางครั้งมันจะไปไม่ได้เลยครับมันจะโป๊กปักโป๊กปักโป๊กปักอยู่แถวนั้นแหละครับ เห็นไหมครับไปไม่ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูสาเหตุละครับ อ่านะครับเราจะมาดูสาเหตุนะครับ อ่าตอนที่เราเอาผ้าเข้าใส่ นะครับ ถ้าผ้าใส่ไม่ได้สมดุลมันมันก็จะ เขย่าได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีผ้ายิ่งปั่นหมาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับ อ่าการปั่นหมาดที่เป็นอาการแบบนี้นะครับ อ่าสาเหตุมันมาจาก อ่ายางซาลาเปาหรือยางเบนโลกันน้ำมันแข็งกระด้างครับ นี่แหละครับอันนี้ลักษณะก็คืออันนี้เป็นตัวถังปั่นหมาดนะครับเราผ้าใส่ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้ายางตัวนี้มันแข็งนะครับเนี่ยครับ ยางตัวนี้มันแข็งนะครับข้างล่างมันเป็นสปริงนะครับสำหรับมอเตอร์นะครับอ่าที่ที่วางรับมอเตอร์จะเป็นสปริงอ่าโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับอ่าทีนี้ถ้ายางตัวนี้มันแข็งกระด้างนะครับมันยืดหยุ่นไปไม่ได้นะครับมันยืดหยุ่นตามตามแรงเหวี่ยงของไอ้ถังนี้ไม่ได้นะครับมันเลยทำให้ไอ้ตัวข้างบนนะครับงัดงัดกับขามอเตอร์เลยนะครับทำให้ดีดตกตักตกตักตกตักได้นะครับแต่ถ้ายางตัวนี้มันนิ่มนะครับถ้ายางซาลาเปาตัวนี้ครับ หรือยางเบโลตัวนี้ครับมันนิ่มมันก็สามารถเวลามอเตอร์ ปั่นนะครับไอ้ตัวนี้มันจะแกว่งนะครับไอ้ตัวนี้มันจะแกว่งไอ้ยางซาลาเปานี่ก็ยืดหยุ่นไปตามนะครับยืดหยุ่นไปตามทำให้สปริงขามอเตอร์นะก็รับน้ำหนักกันได้ไป speed ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดยางตัวนี้มันแข็งกระด้างนะครับแข็งกระด้างปุ๊บมันยืดไปไม่ได้นะครับตัวนี้ครับมันแข็งกระด้างมันเลยไปงัดไอ้ตัวข้างล่างนะครับมอเตอร์มันมีขาสปริงอยู่นะครับขาสปริง ยืดหยุ่นได้นะครับไอ้นี้มันไม่ยืดหยุ่นตามไม่ได้ครับคือมันจับไว้ตายตัวแบบนี้ครับไอ้ข้างล่างแกว่งเลยครับนะครับข้างล่างตีนตีนมอเตอร์นะครับขามอเตอร์มันเป็นสปริงครับได้ข้างบนนี่ก็แกว่งนะครับเนี่ยครับเพราะไอ้ตัวนี้ยืดหยุ่นไปไม่ได้ครับเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นอาการแบบนี้นะครับถ้าเราปั่นหมาดนะครับ อ่าถ้าเราปั่นหมาดเปล่าๆนะครับอ่าปั่นหมาดเปล่าๆมันจะเกิดการเสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งได้นะครับ มันจะไปแบบนี้เลยครับ อ่าอันนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอาการอ่าถังตีข้างนะครับอ่าสาเหตุของมันก็มีหลายอย่างนะครับอ่าหนึ่ง <coughs> ไอ้แกนตัวนี้นะครับไอ้แกนตัวนี้มันไม่คดแน่ครับแกนตัวนี้ครับไม่คด อ่าเพียงแต่ว่าน็อตมันหลวมนะครับน็อตมันหลวมหรือว่า ไอ้กระบอกที่เสียบลงไปนะครับไอ้ตัวทดครับมันหลวมมันเลยทำไอ้ตัวนี้แกว่งได้เหมือนกันนะครับทีนี้ไอ้ตัวทดถ้าเราใส่ไม่ตรงกับมอเตอร์มันก็จะทำให้ไอ้ตัวนี้แกว่งไปแกว่งมาได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าไอ้สองตัวนะเราเปลี่ยนใหม่ทำดีทุกอย่างมันยังเป็นอีกไปดูที่ยางซาลาเปานี่แหละครับถ้าไอ้ตัวนี้แข็งนะครับมันเนี่ยครับถ้าถ้าใหม่ๆเขาจะยืดหยุ่นไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่ายืดหยุ่นไปเวลาเวลาไอ้ตัวนี้หมุนนะครับมันก็มีการโยกเป็นธรรมดานะครับไอ้ตัวนี้ก็ต้องโยกตามนะครับโยกตามเพื่อรับน้ำหนักกันให้มันให้มันอยู่ตัวนะครับแต่ถ้าไอ้ตัวนี้โยกไปโยกมานะครับไอ้ตัวนี้แข็งทื่อนะครับไม่ดิ้นไม่ ขยับเลยนะครับไอ้ตัวนี้เขาจะเป็นตัวอ่างัดทำให้ไอ้ตัวนี้ครับแกว่งตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มได้เลยนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับตัวนี้ครับหลังจากที่เราเช็คข้างล่างเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาให้ลองไปเช็คดูยางซาลาเปาแข็งกระด้างหรือเปล่านะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ทำการซ่อมแซมเครื่องซักผ้าสองถังแล้วทำไมมันถึงเขย่าลองไปแก้กันดูนะครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ